<laughs> ง่ายไม้แล้ว มาประตูน้ำ เอาพอพอ พูดอ่ะลอยลอยอยู่พุ่นพอ
ใจกับปวดใช่ปะ
เออ พออย่าว่าคมขวดเลยเด้อ
เดี๋ยวจังหวะ
ระวังเด้อ <laughs> อ๋อ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวพอน้ำมันลึก เอาเลย เอามาลุ้นกัน คิดได้บ่ <laughs> คนหวานเนี่ยคนหวาน
โอ้มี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 
มีเห็นบ่
ฝึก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 อยู่
เห็นบ่
เอ้านั่นน่ะ
โอ้ยได้อยู่พูดอะสามสี่ตัวเนาะ เดี๋ยวนะกลับไป ไปยก สามตัว เออแม่ถ่ายอยู่สะพานหมดละ ไม่ให้ย่างมาดอก คนหมานเนาะ <laughs> บอกแล้วคนหมาน ขนาดว่านบ่ค่อยแตกนี่ดิ โอ้ยสี่โตพ่อพี่อะ พี่ตัวหนึ่ง
อืม
สามสี่โตโอ้
กิ่งไม้กิ่งไม้ กิ่งไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไปก่อนให้รถไปก่อน
น้องไฟเขียวเรียนเปิดละ
แม่มาจัดการเนี่ย ปลาออกสี่ตัวเด้อ ใหญ่ให้ปลาหายเด้อ <laughs> เห็นสี่ตัว นี่นี่คนหมานของแท้ อ๋อเราจะ ปลากระบอกนี่ ตำลาบปลากระบอกอีกแล้ว ทำ
ห้าตัวหนึ่ง ไม่เห็น
ไม่ สี่โตได้ไหม
ไม่เห็นค่ะสามตัวนี่
<laughs> แม่นบ่ เฮ้ยนดยิบพี่สองตัวเอ้า มันก็มีพี่
ที่หาตัวคุณ
ป้าดิโตผู้เมียงกับพุ่นพร้อมป่ะ
โอ้แม่คุณ
วางมันคนนอน
เฮ้ย
นี่คิดลงมา
มันได้หลายตัวเดียว <laughs> ไปไปมามัน ไปไปมามันมันเป็นสี่ตัวได้ป่ะมันหาตัวนี่ โอ้คนหมานเนาะ